สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับโอ้
สวัสดีครับ
ยย่างตามด่ากันเท่ๆเป็นไงเสี่ยมิ้ม
โอ้ ครับ
จะย้ายรถแล้วเหรอ
จะย้ายรถไปไอ้กลบ เอ เอส ครับ
อ๋อกบ
กบตอโอ้กบไอ้ตอหม้อ
อ๋อกบตอหม้อครับ
ครับครับครับ
อ๋อเราเสียก็เอาคนดินไปเสียนะ
เอาเลยเอามามาท่านมาท่านได้ง่ายดอกเดี๋ยวจะขุดลงให้เจ้าของเพิ่นก่อน ว่าให้มันสบายใจก่อน
อ๋อ อันนี้เจ้าเดียวกันมั้ยเนี่ย
บ่บ่
คนละเจ้า
ครับคนละเจ้า
เสี่ยมิมนี้หางานเก่งมากเลย
คนละเจ้า
สุดยอดเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คนละเจ้าครับคนละเจ้า
เป็นทั้งผู้จัดการ <laughs> ทั้งนายนาเป็นสุยาง <laughs> ใหญ่รถ เป็นสุยางอีหลีวะ
ทุกอย่างเลยป่ะ
เอามานี่มานี่ นี่จะเป็นมือขวาของตาตุงครับ
เป็นมือซ้ายได้ไหมครับมือขวามัน
อ๋อ
ใช่อะ
<laughs> มือขวาสักไว้
แม่มันใส่งานดู
โอ้ย
ก็เป็นมือซ้ายดีกว่า
เว้ยมีเมียคือต้องใส่งานวะ
โอ้โหแล้ว
โอ้ยสุดได้เนี่ย
จ้างเขาบ่ให้เนาะ
ไม่ อ๋อมือขวาใช้งานดุขอเป็นขอเป็นมือซ้ายตาตุง
ครับ ผมจะเป็นมือซ้ายดีกว่า
อ๋อเป็นมือซ้ายดีกว่าเนาะ
ครับ
มืออื่นก็เอามาลงนี่บ่ มืออื่นก็ใหญ่มาลงนี่
แม่น
มาแล้วครับ
ก็ลืมถามเพิ่นเลือกดินบ่
ไผ
แต่ตามเมื่อกี้มั้ย ว่าเอาหน้าดินบ่
เพื่อนบอกว่าเอาหาซิมรถบ่หูบ่ได้ถาม ขนาดดินจะเอา <laughs> แต่ใส่ให้เพิ่น
บ่มีแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เสียงก๊อกก๊อกก๊อกยังเป็นได้ยานวะ
เสียงกากบาทเฮ้ยเสียงเฟื่องไหม เฟื่องไอ้ เข้ากลาง มันห่างอ่ะ อันนี้เอาตัววะเนี่ย
แถมแถม บ่ต้องดอก
บ่ต้องเนาะ
งานฟรีงานฟรี
อันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายบ่
อ๋อมาเรื่อยๆแหละเท่อะไรอีก
โอเค
เท่มันแล้วเดี๋ยวเอาห้องดินมันอีก เท่ขึ้นรถ มันให้ดินนอกไปขายเท่
อ๋อ อันนี้เพื่อนให้เอามาที่ให้ที่ให้รถกัน ท่านนี้ทำทางครับทำทาง นี่ครับวันนี้ เทปากบ่อก่อน ปากบ่อเสร็จก็จะย้ายครับ ก็จะย้าย
ดินนี่ฟังนี่ฟังพุ่นแข็งกับฟังนี่ดิฟังนี่ยังขุดเป็นแบบนี้
อ๋อ อันเนี้ย
ฟังนี่
อ๋อฟังเนี่ยแต่ฟังนี่มันเป็นดิน
เนื้อมันแข็ง
เขาเอิ้นดินอย่างตับหมา
ตับมา
ตับหมา
เออตับหมา
อ๋อเขาเอิ้นตับหมาหรือตับหมา
ตับหมาตับหมาตับแซม
มัน มันจะออกเป็นหินหินเนาะที่นี่เนาะตอนนี้ยังเป็นดินดานอยู่เนาะ เนี่ยนี่ เอามาดันมาดัน นี่จะเป็น ซี เอ็ก ครับ เอ็ก ดัมซิ่ง โอ้ขอบคุณครับนี่ไม่ต้องขอเลย ยื่นให้โอ้ สุดท้าย เดี๋ยวไถก่อนไถก่อน วาด เอา ทำทางก่อนเอออุ้ยตันยากแค่ เอาปากบอให้เสร็จก่อนครับ แล้วก็ย้ายทีเดียว ฝีมือฝีมือ <laughs> เสียดีมาแล้วครับพี่น้อง เลี้ยงอารามงามเท ทีนี้ตะตุงตังให้นะ <laughs> โอ้เท่เถอะวะ เขามีที่ยึดหมวกด้วย เนี่ย โอ้ยึดไปเลย สุดยอดมากเลยอ่ะทางนี้มีไหมเนี่ย ทางนี้ไม่ได้ยึดยึดข้างเดียวครับ ผม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
มาไหนครับ
เอฟ ซี ครับ
ที่ช่องไหนครับ
เอฟ ซี ที่สุดในโลกเลยแหละ ไปไป แกน่าจะเอาเสมอนะตรงเนี้ย มันเสมอเลย นี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย